เรื่องของเวจกุฎีหรือส้วมของพระสงฆ์โบราณนั้น เคยเล่าให้ฟังไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ แต่ก็ขาดตกบกพร่องไปในเรื่องของเวจกุฎีซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพระบรมธาตุบ้านตาก ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง เดิมวัดแห่งนี้เป็นเมืองตากเก่า ก่อนที่จะมีการย้ายตัวเมืองไปอยู่ที่ตำบลระแหง ซึ่งเป็นตัวเมืองตากในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ห่างไปทางทิศใต้ประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตรเห็นจะได้ อันมีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ล่องเรือเสด็จไปเมืองลำพูน หยุดพักบริเวณแห่งนี้ ก็พบว่าเป็นเมืองร้าง จึงได้สั่งให้มีการบูรณะเมืองแห่งนี้ขึ้น ที่เวจกุฎีเนี่ย มีป้ายระบุว่ามีอายุนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ป้ายนั้นมีระบุทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สภาพของเวจกุฎีเนี่ยค่อนข้างทรุดโทรม แต่ก็น่าสนใจเพราะปกติแล้ว จะไม่ค่อยได้พบเห็นเวจกุฎีหรือส้วมของพระสงฆ์โบราณ ที่ก่อสร้างแบบเป็นห้องหับ เพราะเท่าที่เห็นมักจะเป็นที่โล่งๆ มีแค่ฐานสำหรับขับถ่ายเท่านั้น สิ่งที่สังเกตได้จากสภาพที่หลงเหลืออยู่ก็คือ ห้องด้านหนึ่ง มีสภาพเป็นแค่หลุมขนาดใหญ่ ซึ่งปกติแล้ว ผมเองก็เคยเห็นเวจกุฎีแบบเป็นหลุมหลายๆครั้ง โดยแต่เดิมนั้นการนั่งขับถ่ายก็จะมีไม้กระดานพาดปากบ่อทั้งสองข้าง ส่วนเวจกุฎีอีกห้องหนึ่งนั้นจะมีการวางเป็นโถส้วมแบบนั่งยองไว้ด้วย ซึ่งโถแบบนี้ก็เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยเรานานเกือบร้อยปีอีกเช่นกัน เพียงแต่ว่า โถส้วมในสมัยก่อนๆจะไม่ได้มีการเคลือบเพื่อลดการเกาะติดและลดกลิ่น อย่างโถส้วมที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองนะครับ สิ่งที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวจกุฎีเนี่ยจะมีช่องอยู่สองช่องด้านติดกำแพง ก็เลยสันนิษฐานเอาว่าแต่เดิมนั้นคงเป็นช่องสำหรับเกาะลุกขึ้นยืนหรือนั่งลง และข้อสำคัญอีกอย่างก็คือ อาจใช้ทิ้งสิ่งที่ใช้ในการชำระอย่างเช่น กิ่งไม้ที่ใช้สำหรับปัดอุจจาระ หรือบาง ครั้งก็อาจจะทิ้งบุหรี่ที่มวนยาเส้นออกจากเวท ระหว่างที่เข้าไปนั่งทำธุระนั่นเองนะครับ ขนาดของเวจกุฎีแต่ละห้องเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าตัวคนไม่มากนัก มีส่วนของหลังคาเพื่อบังแดดและฝน ซึ่งหลังคามุงด้วยกระเบื้องแบบโบราณแผ่นเล็กๆเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่า เวจกุฎีนี้ไม่มีส่วนบรรจุน้ำสำหรับล้างก้นหรือราดส้วม ซึ่งตรงนี้ก็สันนิษฐานเอาเองว่าน่าจะใช้ภาชนะหิ้วน้ำเข้าไปใช้เฉพาะคราวเท่านั้นเอง ไหนๆก็มาถึง พระธาตุที่บ้านตากแล้ว ก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานพระบรมธาตุ และการสร้างวัดพระบรมธาตุ ที่ตำบลเกาะตะเภาแห่งนี้ ซึ่งเรื่องนี้ตัดตอนมาจากตำนานพระบรมธาตุของบัวดีสลิด หรือชื่อจริงๆก็คือคุณชวลิตกมลดิรกนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้แปลและเรียบเรียงจากสมุดข่อยของวัดพระบรมธาตุ ซึ่งตอนนั้นก็ได้เขียนเป็นภาษาลาวหรือภาษาไทยเหนือแต่เดิม แต่ปัจจุบันเนี่ยสมุดข่อยเล่มนี้ได้สูญหายไม่ทราบว่าผู้ใดเก็บรักษา หลายๆท่านก็ได้สันนิษฐานว่า พระครูพิทักษ์บรมธาตุคงจะเก็บบรรจุไว้ในถ้ำ เมื่อคราวปิดปากถ้ำวัดของพระบรมธาตุแล้ว เพราะท่าน เกรงว่า จะมีผู้อ่าน ที่ทราบที่ซ่อนสมบัติอันมีค่าในถ้ำและบริเวณวัด แล้วมาแอบลักสมบัติเหล่านั้นไปเสีย ในถ้ำดังกล่าวเนี่ยมีสมบัติตลอดจนเครื่องใช้อย่างเช่นเครื่องครัว เครื่องมือช่างต่างๆ เคยมีคนยืมไปใช้แล้วนำมาคืนไว้ที่เดิม แต่ก็มีบางคนยืมไปแล้วก็ไม่นำมาส่งหรือเอาไปเปลี่ยนแปลง ของ ซึ่งแย่กว่าเดิมเอามาส่ง ท่านจึงปิดปากถ้ำนั้นเสีย ตามตำนานสมุดข่อยกล่าวว่า เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้และประกาศพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ได้จาริกไปแสดงธรรมสั่งสอนประชาชนในที่ต่างๆ และก็ได้เสด็จมายังประเทศไทยด้วย เมื่อมาถึงดอยมหิยกะ ซึ่งเป็นสถานที่สร้างเจดีย์นี้ ท่านทรงเห็นว่าเป็นที่ร่มเย็นร่มรื่นน่าใฝ่ใจในศาสนา จึงได้ตรัสกับพระอรหันต์ซึ่งตามเสด็จในครั้งนั้น พระอรหันต์ในครั้งนั้นก็จะมีประกอบด้วย มีพระอานนท์ พระโสธิตะเถระ พระสุพรรณเถระ พระมหาเถระ พระคีรีนันตะเถระ ว่า หากตถาคตปรินิพพานไปแล้ว สี่สิบ ปี หก เดือน หก วัน ก็ให้นำอัฐิ ซึ่งบางคนก็ว่าเป็นพระนราชอัฐิ แต่บางคนก็ว่าเป็นพระหัตถอัฐิ คำว่าพระนราชนี่ก็หมายถึงกระดูกที่อยู่ตรงหน้าผาก ส่วน คำว่าพระหัตถ์ก็คือมือนั่นเอง ให้รวมกับพระเกศาสี่เส้น มาบรรจุไว้ณที่นี้ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนสักการะบูชา ดังนั้น เมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอรหันต์จึงได้นำพระอัฐิและพระเกศาดังกล่าว มาบรรจุไว้ในพระบรมธาตุ โดยมี สุรวัติเศรษฐี แห่งดอยมหิยกะ เป็นผู้สร้างเจดีย์บรรจุพระอัฐิและพระเกศานั้น เมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด พุทธศักราชสี่สิบ และณที่สร้างเจดีย์เนี้ยเดิมเป็นป่ารก ชาวบ้านได้ช่วยกันหักร้างถางป่าจนราบเรียบ เป็นบริเวณกว้างแปดวา ยาวยี่สิบสองวา จากนั้นก็ขุดหลุมกึ่งกลางบริเวณนั้น เอาผ้าสังฆติผืนใหญ่ๆปูลง แล้วนำพระอัฐิพระเกศาและทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทอง วางลงบนผ้าสังฆติ จากนั้นก็ทำพิธีฝังลงในหลุม นำก้อนหินใหญ่สี่ก้อนปิดหลุม ทำกงจักรหมุนรอบสี่ด้าน แล้วจึงสร้างเจดีย์บนหลุมนั้นหนึ่งองค์ ที่วัดพระธาตุเนี่ยตามคำบอกเล่าของฝรั่งนักค้นคว้าเรื่องโบราณวัตถุสถาน ที่ได้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่สิบแปด ซึ่งคงจะเป็นวัดที่มีเจ้าอาวาสปกครอง และมีพระบรมธาตุเป็นที่สักการะบูชามาแล้วหลายชั่วอายุคน จนตราบมาถึงสมัยพระอธิการทองอยู่ หรือที่เราเรียกกันว่าหลวงพ่อทองอยู่ ซึ่งท่าน มีตำแหน่งครั้งสุดท้ายได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ก่อนมรณภาพ เป็นพระครูพิทักษ์บรมธาตุ ท่านเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่มีบุคลิกภาพที่น่าเลื่อมใส ศรัทธา พูดแต่ความจริง พูดน้อย ทำงานเก่ง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้รับบริจาคจากการทำบุญ ท่านจะนำมาก่อสร้างปฏิสังขรณ์ศาสนสมบัติของวัด จนเป็นที่นับถือแก่ชนทั่วไป ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบแปดปี จากนั้นก็อุปสมบทเป็นพระสงฆ์ โดยไม่ได้ลาสิกขาบทเป็นฆราวาสก่อน ครั้นเมื่อได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุ ท่านก็ได้ ก่อสร้างกำแพงวัด ศาลาการประเรียน กุฏิ อุโบสถ และเคยร่วมกับเจ้าอาวาสวัดวังหม้อ บูรณะปฏิสังขรณ์พระทันใจ ซึ่งก็คือพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งมีตำนานเล่าว่า สร้างเพียงวันเดียวก็เสร็จเป็นองค์พระ และมีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถให้คุณทันตาเห็น เจดีย์พระบรมธาตุที่เห็นในปัจจุบันเนี่ย พระครูพิทักษ์บรมธาตุ ได้ก่อสร้างโดยเลียนแบบมาจากเจดีย์ชเวดากองในสหภาพพม่า เมื่อคราวท่านไปนมัสการ และได้จำแบบอย่างมา ท่านได้ต่อเติมเสริมองค์พระเจดีย์ให้สูงใหญ่ มีเจดีย์องค์เล็กๆหลายรอบ ในเจดีย์องค์เล็กๆเนี่ยเคยบรรจุพระพุทธรูปปางและสมัยต่างๆ ซึ่งปัจจุบันถูกคนร้ายลักไปจนไม่มีพระพุทธรูปเหลืออยู่เลย วัดพระบรมธาตุเป็นวัดเก่าแก่ที่สวยงามวัดหนึ่งในจังหวัดตาก กล่าวได้ว่าเป็นวัดที่สวยงามที่สุดในจังหวัดเลยก็ได้ว่าได้ และเป็นที่สักการะบูชาของชาวอำเภอบ้านตากและอำเภอใกล้เคียง เทศกาลที่คนนิยมไปสักการะก็ได้แก่เทศกาลในวันสงกรานต์ ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า เมษายนของทุกปี ซึ่งก็จะมีราษฎรนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาและบริจาคเงินเพื่อสร้างปฏิสังขรณ์ศาสนสมบัติได้เงินปีละหลายหมื่นบาท นอกจากเทศกาลสงกรานต์แล้ว ก็ยังมีเทศกาลเพ็ญเดือนเจ็ด ซึ่งชาวบ้านในท้องถิ่นก็เรียกกันว่าเพ็ญเดือนเก้าเหนือ จะมีราษฎรพระสงฆ์และพวกทรงเจ้าเข้าผีนำดอกไม้ธูปเทียนต้นเงินไปสักการะบูชา ในงานนี้คณะกรรมการวัดจึงจัดให้มีการประกวดบั้งไฟอยู่ด้วย สวัสดีครับ